โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาพระบิดามารดารักษาพระครูอุปัชฌาย์อาจารย์รักษา อาสัจจะอมะอุมิชาติวิปติปตังมังสังตัวพระเจ้าวัวบางตัวข้าพเจ้าอีมังบางตัวพระเจ้าวัวบางตัวข้าพเจ้าวรังสังโฆมโนบางตัว พระเจ้าวัวบางตัวข้าพเจ้านะพุทธอัตปตนังสังโฆนะปิติปิตังจะมหาอุปีระยะระตระตาติหังยโตโรตินังปิตังอโลกุสะกุโสมานะกริสะธาตุ พระสังสวิสเทวะคสุปันตุสัมวะภะวาโตโนอัมมามาวะอาวิสุมุตานุติ สักเกกาเมจโลเปสิริสิกาตเตตตลิเกวิมาเนทีเปรักขีตตาเมตลุวนะกะหาเนกีหะวัตถุมหิเกเตภุมมาจายันตุ เทวาชลตลวิสเมยกกันทัปนาภาริตันตาสันติเกยังเทวราวาจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมังสวนกาโรอายัมปตันตาธัมมังสวนกาโรอายัมปตันตาธัมมังสวนกาโรอายัมปตันตา พระสยามเทวาธิราชาเทวาเทวามหิติกาเกยลาตังอนุรังนันตุอโรสเยนะโสเตนะจะเอเตนะสัจวัจเจนะ สุวัติโหตุสัพพทาสยานเทวานุภาเวนัสยามเทปริยตาทุกโรคพยาเวลาโสกาสตุจปัตถวาอเนกาอันตรายาปี วิทัสสันตุอเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพรังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุติจยสวา สตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเม ปะโตเมตังปรชีวินังอสุขโตจุติจิตเมตนิพพานังสุขโตจุติ อิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสุวโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายตาเวสุวโน จตุมหาราชิกายกมันทาพระทุติโตเวสพุทธพุทธังอรหังพุทโธทาเวสุวโนนะโมพุทธายา อิมังพุทธังองค์พระพิลาทังโขอีหิจงมาอิมังธัมมังองค์พระพิลาทังโขอีหิจงมาอิมังสังฆังองค์พระพิลาทังโขอีหิจงมา พุทโธสิทธิริธัมโมสิทธิริสังโฆสิทธิริสุขะสุขะชัยยะชัยยะสัพพธัมมานังปฏิทิเม ปฏิทิเตพุทโธสวัสดีมีชัยธัมโมสวัสดีมีชัยสังโฆสวัสดีมีชัย ยักษ์สมณีปัจจตาทลายะตินากะสหัสตายะสนาตนายะทิวายายะเทวายะ คัมรายะกัตมัยยการายนามะทิวายะ อุเสโตมะมะอุเสโตโตราโมมะมะโตราโมกุยโมมะมะกุยโมกุติโมมะมะกุติโม อินนุสันตระมาโนวราหูสุริยันปมุจจติสังวิชารูโปอาคัมมกินุปีโตวปิตติอิสตถาเมปเรปตาชีวโต นะสุขังระเพทุตคาถาทิโตอิโนเจยมุเจยสุริยันติ อินนุสันตระมาโนวราหูจันทังปมุจจติสังวิชารูโปอาคัมมกินุปีโตวปิตติอิสตถาเมปเรปตาชีวโต นะสุขังระเพพุทธคาถานิทิโตหิโนเจยมุจิรยจันติมาปิจติอารามังเกวังสุติสัตตมหาคุณังมหิทิจัง อาหังปูเจมิสิติราโคนิรัตรังนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะสีหนาพังพยะอาสยะกะโกอะหะตะมัทธังปกาสันโต ปูเจยะ อิติ สังฆารังสังฆานังสัตรูจังอิติกมะปะนะกังอิหา อิติปิโสวิเศษอิติปิโสตระมิเมนะพุทธังโสอิโตยังพุทธปิติ กเตสิกเตสิกิงการตังกเตสิอหังปิตังจานามิจานามินามานะหะโกนะกโกโอโนอะนะอะกะตังอุมิหามิ มหิสุตังสุนาปุตังสุอานะหะอิมกนายะอวิอุติกิตวาสุนะโมพุทธายะ สุอะระหังอีกาวิติอุตังอโตโตอุตังอัตวะอะระหังอีติ ปาตมังปิตุกัญจาตังตุติยังตังตเมวจตติยังปิจขันเจวจตุตังอังอุตัมภวังปัจจมังจิตสังชาตัง อาอิอมะมะอิอะอิหังอมะสวะหะนะมะปะนะมะปะนะอิอมะมะอิอะอิหังอมะสวะหะนะมะปะนะมะปะนะอิคัมมะคัมมะอะอิ อาอิจะหังอมะสวะหะนะมะปะนะมะปะนะ พุทธังกันตู้ได้สิบสองธัมมังกันลองได้สิบห้าสังฆังกันผีปีศาจได้ลุ่มฟ้า โอมะกุลังพระอรหังสิทวามิเก้าพุทธพุทธพระพุทธปุโรติวิสังอะนะโมพุทธายะยะถาโมนะ พระพุทธังปฏิทิพระธัมมังปฏิทิพระสังฆังปฏิทิพระฤาษีตาไฟปฏิทิพระครูบาอาจารย์ปฏิทิ